อื้อหือโคตรอีหลี
เอาขึ้นก้อนว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ย้านมันหลุดอู้
อย่ามันหลุด โอ้ยเบิ่งโหลดครับใส่ปลานิ่นนะ
อู้บ่แน่นะอ้ายคันเล่นอยู่นี่อาจจะหลุดเบิ่งปลายมันนะ
แต้มสองมาแล้วพี่น้อง ค่าอันนี้ได้นี่ ปลานิ่นครับแต้มสองปลานิ่น อุ้ยข้าเบิ่งตะปะตะเพียนป้อน สับตุ๊บ ปุ๊ซึก ฉันนะจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย แข้งเอาน้ำปลา เฮ้ยนี่ของผมกันนี่ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้มาตกปลาคลองคือเก่านะครับเราก็มาหอดเราก็เตรียม เราก็เตรียมไม้แล้ว เบ็ดเอาลงไว้แล้วผมบ่ได้ใส่เงียอยู่ แต่พ่อกำลังเสร็จทุนนะครับ เฮ้ยก็ยามัน มันอาจจะเป็นที่ตกหมดก่อนที่มันขอด ตอนนี้กำลังสี่สิบเอ็ดโมงนะครับ
ไอ้ผมมีเหยื่อบ่น่ะ
ฝากก็เป็นคึมๆมีอยู่ มันนี้น้ำลายครับ มองหันเต็มหนึ่งอยู่นี่ผมก็เอานั่นเล็กเคี่ยวออกพูนกองจนพูนพูนมูให้เอาตกหนาดินอยู่ฟังพูนครับมองเลือดแดงๆ โอ้ปลาใหญ่ไรบ่เนาะ อันเด้อพี่น้องมาตกปลาน้ำกันนะครับมันบ่ฮู้ว่าจะมีแต้มบ่เพราะว่า อาทิตย์ก่อนนี่ บ่ได้มานะครับเนาะ บ่ได้มาตกอาทิตย์ก่อนครับ มันนี้น้ำงามอยู่เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาดนแล้วมันบ่ดำนะครับบางสีน้ำมันแบบสีงามเลย ก็กำลังเซ็กทุนนะครับเนาะเพราะว่า ทุนมันขาดอาทิตย์ก่อนผมก็มาตั้งให้ ปลายังเงียบครับพี่น้องเอ้ย ผ่านไป สิพอหนึ่งชั่วโมงแล้วยังบ่มีปลาจักตัวอยู่ครับเบิ่งเบิ่งสายเอ็นผมสายหลีดไหม เบ็ดตะกร้อนะครับขั้นนั้นผมถิ่มลงไปพูนกลางคลอง เบิ่งมัน ดึงสายวืดวืดแล้วโอ้เบิ่ง
ปลาลอยไหลจ้ะ
เบิ่งปลาลอยอยู่หน้าทุ่นขาวไอ้แฟ่เลยมึงอยู่ซื่อนี่ แบบหลายเลยตอนบ่ลงกินก็มันเป็นน้ำน้ำขึ้นมาครับ หมู่เพิ่นอยู่ทั้งผลจักได้บ่ได้เพิ่นเขาเจ้าก็อันนั้นคือกันเห็นแต่เขาเจ้าเที่ยวเก็บเงียเที่ยวหยังจักมันเก็บขึ้นมาได้บ่บ่ฮู้คือกันครับพุ่น ถ้าผมอยู่นี่ปางมันตัวเข่าทุ่นอยู่ครับ สิพอชั่วโมงละ
เฮ็ดขึ้นขึ้นราคาอันนี้นะ
อืม ทุ่นพ่อนวัดผลฟงขึ้นต้นข้าง มีอาการเว้ยเขาก็มีอาการจับกล้องขึ้นมาเหมือนอยู่ในการเว้ย แม่นบ่ล่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นซักเกอร์ ซักเกอร์เขาขึ้นมาเบิ่งซะก่อนเนาะครับเนาะ มันเงียบแห้งหลาย โอ้ยสาย สายหลีก็ยังวืดวาดวืดวาดนะครับโยกขึ้นโยกลงอยู่บนสาย สายหลีดเบ็ดตะกร้อผมโยนลงไป อย่าขับซื้อมันติดจนลอกดังผมจึงจะเอาขึ้น อืม นี่เด้อครับ แนมเห็นอยู่บ่สายอยู่แน่นั่น อยู่ข้างเสาไฟ โยกวืดวืดพุ่นละลอกดังพุ่นละจังว่ากันโลด มีดอิ่มซิมอยู่ครับ ทุ่นได้ไม่ไม่ไผ่ทุ่นโฟมกับบ่อติงครับ ติงพอตึกตึกก็น่าจะปลาหน่อยตอน หรือคนตกบ่กินข้าวบ่มื้อนี้มื้อเช้าเราก็กินแต่กาแฟกับแก้วมังกร นี่ครับทุ่นโฟมขั้นนี้ก็มีอิ่มซิม นี่ของผมก็ ติงคือวังหันซื่อๆก็แล้วล่ะ โอ้ ปลานิ่นหน่อยบ่จ้า เบ็ดตะกร้อก็ได้ ตะกร้อผมบ่ได้ใส่ตะข่ายเด้ผมเอาหมากเบ็ดสามหมาก ห้อยเม็ดโฟมใส่ ปลานิ่นลอยอยู่น้ำ หน้าน้ำผิวน้ำมีแต่ตัวใหญ่ครับ สายกระติงอยู่วืดวืด สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมครับพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกดติดตามช่องฝากกดติดตามน้ำแน่ครับ อืมสักเกิดแล้วมั้งโยกอยู่ทุนผมจังซี่ ยางนะครับยับน้อยหนึ่งนะทุนผมยังติงยึกๆอยู่ อืม นี่ครับปลานิลแต้มแรกมาแล้วครับ ถือว่า ดีๆครับ ที่เป็นชั่วโมงก็ถือว่ายังไข่แน่อยู่ครับ แต้มแรกครับแหกมานครับ แต้มแรกแหกหมาน โอ้ มื้อนี้ไม่ของเล่นใหม่ครับ ให้ออกซิเจนนั้นพร้อม ซื้อออกซิเจนหน่อยมานะครับ ออกซิเจนแบตเตอรี่ บ่ตายแท้ครับถ้าตัวใดตัวหน่อยบาดย่ำเมื่อก็เลือกออกนะครับเนาะ แต้มสองมาแล้วพี่น้อง ค่าอันนี้ได้นี่ ปลานิลครับแต้มสองปลานิล
โอ้เนี่ย
โอ้แต้มสองตัวใหญ่ครับปลานิลโอ้ตอนซ่อนอีหลี ตัวที่สองครับ เห็นตัวฉันไหม จม สองตัวแล้ว มาครับลุ่นแต้มต่อไปเลยครับพี่น้องแต้มที่สามสิมาตอนใด เสียงจ๊ะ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 เสียงออกซิเจนนะครับพี่น้อง โอ้ลงไปได้วัดครับพี่น้อง ไหมครับเอาไหม นี่ละใกล้ๆนี่ละกินง่ายๆนี่ละครับนี่ พี่น้องเห็นบ่อู้มันคือจมลงเลิกแท้ ปลาดึงแล้วครับปลาดึงนี่นี่ โอ้ทุนผมหาย แม่นหยังเกิดหยังขึ้น
ปลา
คืออยู่ปลาดึงโอ้ ก็ตีไก่โพดจังวะ นี่เห็นบ่โยกอีกแล้ว โยกอีกแล้วครับพี่น้องโยกอีกแล้ว แต่ว่าเริ่มเข่าแล้วครับปลาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ตอนนี้เที่ยงแล้วโอ้ โอ้มั่นมั่นครับมั่น แต้มที่สามครับโอ้ยหยุดกล่องไว้ปุ๊บมาเลย แต้มสามกับปลานิล
อาหารข่อยมันบ่แซ่บหม้องใด
สามแต้มนะครับพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับ นะเอาไว้ใกล้นี่ละที่เดิม เอา ไก่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ยกแล้วครับยก
ผู้ใดโค้งยาง
ข้าเนี่ยมันจะทุนพ่อนผมยกปวดปลายกทุนผมผมวัดบ่ทันเลย ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ตายวัดไปก่อน ตอนนี้พ่อยังบ่ทันได้ผลงานอยู่ครับพี่น้อง
ลงใส่อาหารคนละอันคือค่ะ
<laughs> ส่งแสนคนละกันว่าซั่น อันเดียวกันเลยครับ ผู้ผสมกับผมนี่แหละผสม ขนมปังกับซื้อมาอันเดียวกันนี่ละอยู่ถุงเดียวกันนี่ละขนมปังฟาร์มเฮาก็ได้มาเกี่ยว บอนหอดเวลาที่สิว่าจ้าคัน เงียบๆครับมาเสาเดียวว่าหั่นน่ะ วัดหลายเทื่อบ่ติด มิดอิ่มซิมเลย สิบ่ายโมงแล้วตอนนี้ มันก็บ่แดดครับกำลังครึมๆ เอ้าคือฝนสิตกนี่เนาะ เอาดึงมาไปด้วยเหรอพ่อน ปลาบ่ลากไปนั่น โอ้ กอสายเบ็ดเนี่ยอยู่สำบาย นี่นะครับ มุมด้านหลังที่พวกผมตกนะครับ เหมือนพ่อนวัดอยู่หัน บกเกาะ มันผมมานั่งกินข้าวแล้วครับผมก็เลย ถ่ายมุมทางหลังนะครับ ขึ้นมาอีกแต้มนะครับพี่น้องแต่มันเป็นปลานิ่นหน่อย
คักเตอร์ว่ากินปลาที่ดีก็ยังบ่ติดเอ้ยกินเบ็ดที่ดีก็ยังบ่ติด เงืดไหล
ตัวแรกของฟอนครับปลานิ่นหน่อยเลยนี่
โอ
ตัว้แรก
ย เอา บ่เอาก็บ่ได้โอ้ปากคัก
เนาะ ตัวแรก มาตอนบ่ายสองอ่ะตัวแรกฟอนตัวท้ออีหยังนี่ เอาไปก่อนปลาแรก ตัวแรกแหกมันของเพิ่น
มาถึงกันเลยสิ
อันนี้ออกซิเจนนี่ดอกคำๆจังปล่อยมันก็ได้ ตัวเล็กครับ
ตื่นเต้นแบบ
เงียบดนนี่ดีครับช่วง
ตื่นเต้นแบบคัก
ปลาลอยผิวน้ำลายอยู่ เงียกับกระป๋องเก่านี่แหละ โคตรดีหลี
เอาขึ้นก้อนว่าซั่นเพิ่นว่า
อย่ามันหลุด
ย้านมันหลุดอู้
โอ้ยเบิ่งโหลดครับใส่ปลานิ่นนะ
อู้บ่แน่นะอ้ายคันเล่นอยู่นี่อาจจะหลุดเบิ่งปลายมันนะ
งาน
โอ
บ่ลอกกล่องเลยครับ
้
ย่านมันบ่ได้เบิ่งติล่ะ
ปาด
เฮ้ยมันมาจังใด
เอาฝ่ามือเอาฝ่ามือแทกดูค่ะ
มันมาจังใดพุ่นน่ะ
อ๋อ โอ้เดี๋ยวค่ะ
โอ้ยตะนายครับ
อู้อู้
รอบนึงมันวัดเลยเห็นแต่ปากเนาะ
เออ โอ้โห
โอ้ยเขาแบบเลิก
ใส่ว่ามันไปซื้ออยู่ตลาดได้เลย
อืม มันมันมันครับมื้อนี้
จักจัก จักเห็นบ่รู้ค่ะ
หาจนค่ำจนบ่ายสอง
โอ้สมกับที่ทุกคนเอาเอาเอาเบ็ดลงอีกค่ะมันอาจจะมีหมู่มัน
อืม โอเค ว่าแต่มันบ่กินไปแต่เพี้ยนนะเจ็บจับจับ เอ้ยได้แล้วเพิ่นได้น้ำขั้นขั้นไม้ไผ่ทุนโฟมตัวที่สองเลยนี่ตัวแรกปลานิ่น บ่ค่อยอยากนับเลยปลานิ่นหน่อยตัวนั้น เอ้ยจนคำเนาะ ก็บ่คำปานใดดอกว่าบ่าย
โอ้มันอยู่แล้ว
เขาก็สิบ่ายสองห้าสิบ ดูรู้รู้เดี๋ยวมันตก
โอ้
โอ้ยอยากมาโซ่ตัวบ่นี่แหละครับ อืมจนคำเพิ่นจังได้เอ้ย
ใจออกจนสิกินแน่นอน
อืมจนใจออก เบียดขั้นไม่ไฟอัน ทุนโฟมครับ
เอาขึ้นไปแต่ได้บ่งั้น
เอาขึ้นช่วงหนึ่งจนผมบอกให้เอาลงเพิ่นท่อหลายเพิ่นว่ามันเอาขึ้นเกียร์จนอิ่มมาสั่น เกียร์จนอิ่มมันก็บ่กินบัดสิได้เพิ่นมาได้น้ำนี่เนาะ ขอขนมปัง นี่นะครับ ก็บีบ อัน เหยื่อตัวไผ่เขียวนะครับกินดำมานี่ไปหน่อยหนึ่ง นี่ทิมใกล้ๆนี่ครับนี่ทุ่นไม้ไผ่ ปล่อยทุ่นโฟมนะครับขั้นไม้ไผ่ สองต่อเนื่องเลยครับปลาตะเพียนขั้นเก่าเลยนี่ บ่พอสองนาทีเนาะ
โอ้โห
บ่พอสองนาทีปลาตะเพียนติดอีกแล้วครับนี่นี่มุมมุมปลายนี่ละแสดงว่ามันมาแล้ว
มาแล้วมันมีหมู่มันอยู่นี่
เออปลาตะเพียนแต้มที่สอง อ๋อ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  เริ่มมาแล้วครับนี่แหละนี่มุมนี่เลย เขาก็ถิ่มบางหันนี่ผมเขาก็ปิดคลิป ผมก็หันมาเบิ่งเบ็ดเจ้าของ ขั้นไม้ไผ่นะครับ ทุ่นโฟม ตอนนี้ชิงหลิวเม็ดอิ่มซิมอยู่ นี่ทิมไว้นี่มันก็ลากไปโหลดเนาะ เอามันมันมัน โอ้พี่น้องมาอีกแล้วได้แต้มหนึ่งแต่ว่าตัวหน่อยบ่เอาก็บ่ได้ต้องเอามัน ปากมันสีกแล้ว นี่ครับ โอ้ยว่าสิปล่อยเห็นมันหน่อยขึ้นมา แต่มากก็สิเดเอาครับพี่น้องหน่อยก็เอา มันปากมันสีกเลยเฮ็ดจังไดปล่อยไปมันก็ตายเนาะ นี่ครับ โอ้ยนี่หน่อยหนึ่ง โอ้คำมาปลากินฟังไว้ครับพี่น้อง ก็นี่หน่อยพอหันก็ได้อยู่ฟังนี่แล้วใกล้ๆนี่นี่นี่ก็ตอดอีกแล้วนี่ บนหมูมันนี่บ่จักอันนี้หน่อย โยกขึ้นโยกลงอยู่
น้อย
หน่อยก็วัดครับว่าแต่มันกิน ปากบ่สีกก็จังปล่อย นี่ทุนผม นั่นทุนพ่อน โยกขึ้นโยกลงอยู่ค่อยๆโยกวุดวัดวุดวัดอยู่ครับ ที่ได้วัดโซ่กล่องบ่โดตอนซ่อนปลานิ่นตนเนาะ ตัวที่ได้นะครับ อันนี้ก็สามโมงนิดๆแล้วครับจักสี่โมงครึ่งกับพักกันเช้าครับสี่โมงครึ่ง คือไปพักผ่อน ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เขามารับชมคลิปผม อือหือ จมแล้ว มันคือโยกไปแต่คือคือป่าหน่อยเถอะเด้ ก็มาสั่นกับซักเกอร์เนาะนั่น เออพี่พี่ปลาตะเพียนอีกแล้ว
จ๋อ
ปลาตะเพียนอีกแล้วของพ่อนใส่ที่สาม ตัวที่สามไหมจะใส่นี่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออจับดีๆจับดีๆระวังหมากเบ็ด
จับอันนี้
อ่าขั้นไม้ไผ่ขั้นนี่เฮ็ดสามตัวแล้วครับเฮี้ยงกันเลย ขั้นไม้ไผ่ผมยังบ่ทันทำงานอยู่เหมือนเป็นจังไดดู
ไอ้มันอยู่เลิกอ่ะ
หืม
มันอยู่เลิกอ่ะ
เดี๋ยวไม้แท่งคือไอ้บอก เอาวิธีเอาอู้ อุ้ยข้าเบิ่งตะปะตะเพียนป้อน
อ่าเดียวกันเลย
สับตุ๊บ ปุ๊สึก
เดียวกันเลย
สั่นนะจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย แข้งเอาน้ำปลา เอ้ยนี่ของผมกันนี่ ใส่ไล่เลียกันเลยครับปลาตะเพียน
โอ้ก็ได้มันขอเลิก
อ้าว อ้าวอ้าว เดินกล่องอยู่เด้อ ปล่อยหมุนไป
อืม
เดี๋ยวปลดปลดตัวมันปลดง่ายก่อน
โอ้ย
นี่นี่นี่กล่องของเราเบิ่งกล่อง ดันหมากเบ็ดออกเห็นปะ เอาไม้สุบออกนะครับเนาะ โอ้
ยังไม่ทันเห็นอยู่
เอา ต่อน้ำปลาครับ
โอ้ไปไทยก็ได้ แม่นบ่
ใบไผ่กับมะของ ช่วงนี้กล่องที่สั่นนะครับเด้อยกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ขอโทษขออภัยหลายๆครับ โอ้คำมาปลากินฟังนี่ดีครับกินใกล้ๆเลยครับนี่นี่น้ำมูนี่เลยนี่
อืม
นี่มอป้อนถิ่มทุนลงไปเอาอีกแล้ว
มันก็ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเนี่ย
อันนั้นทุนโฟมครับอยู่นะ
นี่นี่นี่ใช่ไหมใช่ไหม
ทุ่นโฟมเขามันหลากแสดงว่ามันกินเนาะครับมันก็เบิงจังนึงมันก็เบิงออกง่าย ลากเขา
ไอ้มันคือสูงสูงสูงจ้ะ คือมันอยู่สูง
ไอทิมสูง มุมของผมบ่ทันมีปลามาไกลอยู่ครับนี่เห็นบ่ทุ่นโฟมผม มันเขาก็ออกมาแต่ฟังครับผมมันเป็นข้องเขาอันนี้ครับ
อ๋อพวกไอ้มันต้องอยู่แน่เลย อ่ามันอยู่
เออที่แรกบ่อยากลงโฟมบัดว่าเอาโฟมไปทั้งพ่น เออเดี๋ยวมันก็มา โอ้แดดออกเอ็มแซมแล้วพวกครับ แดดลงไปทั้งพระโขนงแล้วครับพี่น้อง พี่น้องเขาเจ้าก็ยังอยู่ผุนยังบ่ทันหนีอยู่ครับผมว่ามันเขาเจ้าไปแล้วช่วงหนึ่งพุ่นมองผุนเป็นมุมเขามาจากเทคโนนะครับเนาะ คณะเกษตร ผมว่าเขาเจ้าไปช่วงหนึ่งผมเนี่ยบ่เห็นเขาเจ้า
ของละ
ซักเกอร์ครับพี่น้องซักเกอร์ กินขั้นไม้ไผ่ผมเลยนี่ โอ้ชิงเดียวคอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วไปหมดแล้ว
หัวมึงจะหัวเพราะทั้งสี่ขั้นเด้อ เห็นตาหนามันอยู่หัน
หลุด
<laughs> รุดแล้วครับพี่น้องรุดแล้วซักเกอร์
หลุดหรือขาดแล้ว
นี่นะครับพี่น้องผลงานฮอดตอนนี้ ปลานิ่นใหญ่หนึ่งตัว ตะเพียนนี่จักสี่เนี่ยมั้งครับ ปลานิ่นหน่อยก็มีครับ ออกซิเจน ตัวหน่อยสิมันอัน มันก่อนนะครับครับบางตัวเก่าบางตัวก็เป็นตัวแหกหมัน <laughs> คำนะครับจักหน่อยเบิ่งร้อยเบิ่งจักชั่วโมงกันครับ มันบ่ได้บ่อีกคือก็สิเมื่อแล้วครับ กลับขึ้นห้องครับผม พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องค่ำแล้ว
ฝนก็จะมา
ห้าโมงแล้วเด้อครับ
ฝนก็จะมาแล้วค่ะ
นี่แหละผลงาน โอ้
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น มันบ่ทันตาย
นี่ครับผลงานมัน
โอ้ตัวนี้โชคมันค่ะค่ะ
นี่แหละปลาตะเพียนกับใส่นี่ครับพี่น้อง
ใครนะ
อืม นี่ครับปลาตะเพียนได้สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว หรือสี่ตัววัน สี่ตัวครับปลาตะเพียนสี่ตัว ปลานิ่นหน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวปลานิ่นหน่อยห้าตัวเนาะเนาะแล้วก็มีปลานิ่นใส่นี่ตัวหนึ่ง แปลกอยู่มันมันมาจังไดแล้วตัวบักใหญ่เลยเว้ย ครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับพี่น้อง
โอ้ ใหญ่กว่ามือหนูอีก
สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝนก็จะมาพอดี
ใช่ที่